ที่ปฐมกรรมน้ำล้างเท้ารถหัวพระยาละแวกการล้างแค้นเชิญสัญ,ญลักษณ์ของพระนเรศวรในช่วงกรุงศรีอยุธยา ไทยต้องเผชิญการรุกรานจากพม่าอยู่บ่อยครั้งและในช่วงเวลาที่บ้านเมืองอ่อนแอกัมพูชาหรือเขมรในสมัยนั้นมักถือโอกาสยกทัพเข้ามาตีไทยซ้ำเติมอยู่หลายครั้งการกระทําดังกล่าวสร้างความเสียหายและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่องเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงขึ้นครองราชพระองค์ทรงเห็นว่าไม่อาจปล่อยให้เขมรเหิมเกริมเช่นนี้ต่อไปได้จึงทรงยกทัพหลวงไปตีเมืองละแวกซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขมรในขณะนั้นและสามารถตีแตกจับตัวพระยาละแวก กษัตริย์ขเขมรได้หลังจากนั้นพระองค์ทรงประกอบพิธีปฐมกรรมโดยให้พระยานละแวกนั่งอยู่ใต้แท่นที่ประทับแล้วให้ผู้อื่นล้างพระบาทของพระองค์ปล่อยน้ําจากพระบาทไหลลงมารดศีรษะของพระยานละแวกต่อหน้าผู้คนจํานวนมากในพิธีพิธีนี้เป็นการแสดงอํานาจอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องใช้คําพูดเป็นการกดเกียรติของศัตรูและย้าให้เห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยจะไม่ยอมอภัยให้กับผู้ที่คิดรังแกแผ่นดินอย่างแน่นอนเมื่อ